ผมเห็ดปวกพี่น้อง
มันน้อยอยู่ครับเป็นไร่อยู่
กำลังเป็นไรครับผมเห็ดปวกน้อย
ว่านี่
เห็ดปวกน้อยครับผมพี่น้อง ปวกน้อยเห็ดปวกน้อยเดี๋ยวผมขออนุญาต ฝากเก็บก่อนแต่ว่าขึ้นไปทางคุณบ่ได้ครับผมเพราะว่านี่ขึ้นไปทางนี้บ่ได้ฮะเดี๋ยวมันลามออกไปนะครับผมเดี๋ยวสิเหยียบ ขออนุญาตตั้งกล้องเก็บเห็ดก่อนแป๊บนึงครับผมพี่น้อง
เก็บ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาอยู่กับผมครับผมอยู่กับบีมคนอีสานครับผมพ่อแม่พี่น้องวันนี้เอ่อมาเก็บเห็ดครับผมเนาะเห็ดปวกผมเห็ดปวกออก พอเพิ่นมาพอไปนะครับผมมื้อเช้าเดี๋ยวก็ฟ้าวมาเอาครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอย่างเขาเจ้ามาเอาแล้วครับผมมันก็มาแต่เช้าแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าเราสิมาเก็บเห็ดปวกกันนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมฟ้าวไปเก็บเดี๋ยวผมฟ้าวย่างก่อน ไปลุ้นกันครับผมพี่น้องไป let's go ผมเห็ดปวกพี่น้อง
มันน้อยอยู่ครับเป็นไร่อยู่
กำลังเป็นไรครับผมเห็ดปวกน้อย
ว่านี่
เห็ดปวกน้อยครับผมพี่น้อง
ของโพด
ปวกน้อยเห็ดปวกน้อยเดี๋ยวผมขออนุญาต ฝากเก็บก่อนแต่ว่าขึ้นไปทางผมบ่ได้ครับผมเพราะว่านี่ขึ้นไปทางนี้บ่ได้ฮะเดี๋ยวมันลามออกไปนะครับผมเดี๋ยวสิเหยียบ ขออนุญาตตั้งกล้องเก็บเห็ดก่อนแป๊บนึงครับผมพี่น้อง
เก็บคนที่ไม่ยาก
ฝากเก็บฝากเก็บเดี๋ยวคนสิมายาก <laughs>
มันก็เป็นมันก็เป็นของอยู่นั่นเลย มันก็เป็นที่
จ้าง
เออเอาเอาตรงเลย เออตรงเราก็ได้
ครับ
อืมอืม อืมอืม
วันกี่โมง
ไม่เล่นอยู่ดิ
เล็บหนีบแล้ว มันเพิ่งมันไม่ได้พูด
อืม อืม อืมเดี๋ยวถึงแล้วมันขี่ ว่าเพื่อไทยเลยครับ
มันกี่ยาก
เพื่อไทยหกเลย เพื่อไทยมันเปื่อยมันหักบ่ มันก็อันนี้ ก็คือ
กี่เพิ่งน้อยๆเพิ่งออก
หือ
กี่เพิ่งน้อยๆเพิ่งออก อืม เออกำลังงาม อือฮึ ครับผม เห็นป่ะ กำลังเป็นกีเลย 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 มันกียากได้ป่ะมันไม่ใช่
มันหาไข่เลย
อะไร หาใคร
อืม
โอ้มันผงโป้เนี่ย
อืม อืมนั่นมันจะน้อยเนี่ยมันเป็นหาไข่เลย
ผงโป้แบบนี้
อืม เห็นหน่อยกันบ่กันบ่เห็นแต่ต้นบ่เห็นดิ อืม กันบ่เห็นแต่ต้นก็บ่เห็นแล้วแล้วแล้ว อืม
ถ้าต้องย่างเขาไปเบิ่งข้างในอีก
มาแล้วอีกแล้ว มาขับเลย
เอาบ่กวน โอ้พี่น้องนี่ผลประกอบการครับผม นี่นี่นี่ได้ประมาณสักนี้ครับผมพี่น้อง มันกำลังกีหน่อยนะ นี่ พี่น้องอะไรประมาณสักนี้ครับผม นี่เห็นบ่เคลียร์แปลนว่าแต่ตอนนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาอีกก่อนเดี๋ยวไทยเป็นไงครับผมหันเห็น นะพี่น้องนะหันเห็นอีกนะ ขอเดี๋ยวผมสิไทยอีกครับผม เดี๋ยวขออนุญาตย่างหาก่อนแป๊บนึงเฮ็ดอะไรต้องฝากเก็บไปจังหน่อยครับผมไป let's go.